ปัตตานี เอฟ ซี ครับในชุดเหลืองนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับ ภัทรพลจันทร์สุวรรณพยายามที่จะติดสปีดเข้ามาด้านในมีพื้นที่เล่นแล้วครับแล้วลองหยอดไปลุ้นเอาในกรอบคืนกลับมาให้กับเจนพบซัดลูกนี้ติดบล็อกแล้วยิงด้วยซ้ายอีกทีก็ไปตรงตัวสรวัตรนะครับ อย่าคลองบอลได้หมดแล้วครับแล้วหยอดเข้ามาของกิตติพงษ์แล้วเตโต้ไม่โดนบอลยังได้อยู่คาร์ลอสเนโต้หาเหลี่ยมแล้วยิงซ้ายไปตรงตัวสรวัตรนะครับ อ้าวได้อีกแล้วครับคาร์ลอสเนโต้จะหาเหลี่ยมยิงได้หรือเปล่าไหลมาเจนพบซัดลูกนี้ฮู้ฮู้ข้ามคานได้ลุ้นเลยครับ อดิเทพมองแล้ว ลูกนี้หยอดมาถึงเจนพบเล่นไปก่อนแล้วสุดท้ายเคลียร์แล้วซ้ำอีกทีโอ้ยยังติดอยู่ยังไม่ได้ครับแล้วพัฒนพลเข้ามือสรวัตรครับ ทั้งสองทีมปรับมาแล้วนะครับในวิธีการเล่นแต่ว่าเดี๋ยวดูว่ามันจะ มีน้ำมีนวลแค่ไหนด้วยอ้าวแล้วบอลตกพื้นตรงนี้เนโต้เนโต้
โอ
หนึ่งศูนย์ตามแล้วครับปัตตานี
้ โอ้จากคาร์ลอสเนโต้ครับโอ้แนวรับผิดพลาดนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โยกมาแล้วครับปัตตานีให้มาย้อนหลังเจนพบไปหน่อยหาเหลี่ยมอยู่เจนพบ อักรอบซ้ายลงซัดดูฮูฮูปัดทิ้งอีกแล้วครับ
โอ้โห
บอลโยกออกไปขวาสปีดมาถึงตรงนี้ แล้วเปิดตัดเข้ามาแล้วเก็กกอรี่ฮูฮูข้ามคานออกไป
โอ้โห
บอลแล้วโยกมาจับบอลยาวๆเอาพื้นที่หน่อยครับ สนั่นเปิดมาหน้าประตูแล้วมองหนึ่งประตูต่อหนึ่งโอ้โห
โอ้ โห
ตีเสมอได้สำเร็จ
โอ้แล้วเป็นนพรุษครับโอ้ยมงสะบัดลูกนี้ครับนพรุษรักษาชุมครับมานาทีสำคัญเลยครับตีเสมอได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห
โอ้โหแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมเลยครับสงขลา เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับปัตตานี เอฟ ซี ไป หนึ่งหนึ่ง ในดาร์บี้แมตช์เมืองใต้นะครับ